สวัสดีครับ พบกับผมนะครับดนจากช่อง Captain DIY นะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะครับเป็นที่กำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเองนะครับแต่มีอีกหนึ่งพาหนะที่ได้รับความสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เพราะว่าถ้าดูจากสถิตินะครับยอดจดทะเบียนหรือว่ายอดการใช้งานเนี่ยตอนนี้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเองนะครับมีผู้ใช้งานเนี่ยเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสถิติการจดทะเบียนนะครับเมื่อมีนา หกห้าเนี่ยให้ดูว่ารถยนต์ไฟฟ้าจดทะเบียนเท่าไหร่นะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้จดทะเบียนเท่าไหร่แล้วยังไม่รวมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าดัดแปลงที่อาจจะยังไม่ได้ไปจดทะเบียนหรือว่าจดทะเบียนแล้วรวมอยู่ในยอดนี้ด้วยนะครับยอดค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับตอนนี้เราอยู่แถวแถวท่าน้ำนนท์นะครับก็ผมเนี่ยนัดน้องท่านหนึ่งไว้นะครับเรียกว่าเป็นผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับส่วนจะเป็นรุ่นไหนแล้วก็รายละเอียดเป็นยังไงนะครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ETRAN Myla นะครับสวัสดีครับอ้าวเดี๋ยวแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงแล้วกันครับชื่ออะไร
ชื่อทอมมี่นะครับผม
อ๋อคุณทอมมี่ทอมมี่ก็เป็น follower นะครับก็คือเป็นผู้ติดตามในเพจของ Captain DIY ใช่ไหมครับจำได้เลยมาทักผมทาง
ใช่ครับ
inbox นะครับบอกว่านี่เดี๋ยวผมจะได้ ETRAN Myla มานะครับจะจะให้รีวิวแล้วผมก็ลืม <laughs> ครับอยู่แล้วคุณทอมมี่ก็เข้ามาทักบอกพี่ลืมผมหรือเปล่า
ใช่ ผมก็
<laughs> ต้องสารภาพว่าลืมจริงๆเราก็ได้มาเจอกันแล้วนะครับโอ้โหแล้วเป็นไงมาไงครับ
ครับผม ก็ตอนแรกอะครับผมขับเป็นมอเตอร์ไซค์น้ำมันอยู่เนาะด้วย cost ของการใช้รถน้ำมันมันค่อนข้างสูงครับอย่างแค่ค่าน้ำมันต่อวันผมผมก็สองร้อยแล้วครับ
อ๋อ ฮะมอเตอร์ไซค์เนี่ยเหรอต่อวัน
ใช่ครับไปทำงานด้วยแล้วก็พอเลิกงานผมขับ Grab ด้วยครับ
อ๋อ
มันก็เลยใช้เยอะต่อวันก็เลยเติมทุกวันทุกวันละสองร้อยทุกวันเลยครับ
อ๋อ โอ้ถือว่าเยอะนะครับมอเตอร์ไซค์วันละสองร้อยอ๋อครับแล้วยังไงครับเล็งยังไงถึงมาเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ก็เลย ใช่ครับ อ๋อตอนแรกอะครับก่อนที่เขาจะเป็นเอ่อ rate ที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ยครับมันจะเป็นร้อยห้าสิบต่อวันครับ
ร้อยห้าสิบอ่ะ
ใช่
อ๋อก็คืออันเนี้ยเป็นการเช่าของกับ
ตั้งแต่ ช่วงแรกใช่ครับ
ETRAN มา
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าจะสังเกตว่าจะเห็นมีเบอร์อะไรติดเขาด้วยก็คือเป็นเช่าขับ
ใช่ครับ
เป็นรายวัน
ใช่ครับ
อ่ะโอเค
ทีนี้เอ่อพอช่วงที่ผมได้รับรถอะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงราคา
อืมจากร้อยห้าสิบ
ทีนี้ จากร้อยห้าสิบก่อนหน้านั้นจะเป็นร้อยห้าสิบต่อวันแล้วได้แบตสองลูก
ครับ
แล้วขับได้หนึ่งร้อยแปดสิบกิโล
โอ
ต่อต่อ้การสลับแบตหนึ่งครั้งครับ
อ๋อเป็นแบต gen แรก
ใช่ ทีนี้ผมก็ได้มาตอน Gen สองเนี่ยเขาเปลี่ยนแบตเตอรี่
เปลี่ยนชนิดแบต
เลใช่ครับ range เพิ่มขึ้นสองลูกก็ได้ประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับ
เยอะกว่า gen แรก
เยอะขึ้น ใช่ครับ
ได้ไหม
ระยะได้ครับมันพอเพียงสำหรับผมขับไปทำงาน ถ้าแบบมีที่ชาร์จด้วยเป็นสองลูกเหมือนกันจะเป็นสองร้อยบาทต่อวัน
อ๋อเป็นสองร้อยบาทถ้าปกติคุณทอมมี่ไปสลับแบตที่
ผมจะไปที่วงสว่างครับ
วงสว่างอ๋อจากนี้ไปวงสว่างก็ไม่ไกล
ใช่ก็จะมีสามที่ครับมี
สามที่
วงสว่างมีอารีแล้วก็มีที่สามย่านครับ ณตอนนี้แล้วก็มีเพิ่มอีกที่หนึ่งแล้วที่รู้สึกจะเป็นตากสินสองครับแต่อันนั้น
อ๋อ อ๋อก็คือในเมืองหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วเราจะมีจุดในการที่จะตัดสินใจว่าเฮ้ยต้องไปสลับแบตแล้วดูจากอะไร
ดูจากโวลต์เป็นหลักครับผม
โวลต์อ่ะตอนแรกบอกว่าเจ็ดสิบสองโวลต์ใช่ไหมแล้วโวลต์เหลือเท่าไหร่เราถึงจะไปสลับแบต
ใช่ครับ เอ่อเนื่องจากสถานีในการสลับแบตเตอรี่มันมีน้อยนะเขาก็เลยแบบว่ากำหนดต้องต่ำกว่า
ครับ
เจ็ดสิบห้า โวลต์ลงไป
เจ็ดสิบห้า
ถึงจะไปเปลี่ยนได้
เปิดเครื่องมานี่แบตมันขึ้นเท่าไหร่ฮะ
ถ้าเต็มเลยอะครับ แปดสิบเก้า โวลต์ครับ
แปดสิบเก้าโอเคท่านผู้ชมอาจจะงงนะว่าเฮ้ยระบบเจ็ดสิบสองแล้วทำไมเจ็ดสิบห้าถึงไปเปลี่ยนคือระบบเจ็ดสิบสองโวลต์แต่พอชาร์จเต็มแล้วเนี่ยแบตมันจะแปดสิบเก้าโวลต์อันนี้พอใช้ไปเนี่ยแบตมันลดลดลดต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าเขาถึงให้เปลี่ยน
ใช่ สิบเก้าโวลต์ครับ ใช่ครับ
อ่าเจ็ดสิบห้าโวลต์ก็ถือว่าโอเคไปเปลี่ยนพอต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าเราก็เริ่มจะต้องเปลี่ยนแล้ว
ครับผม
อ่าโอเคมาถามว่าทำไมถึงเลือก ETRAN ในเมื่อนะครับมันมีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าโอ้โหเยอะแยะเลย
ด้วย range ของ ETRAN มันตอบโจทย์กับที่ผมใช้ต่อวัน
อ่า อ่ะเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปทดลองขี่กันดูนะครับขี่วนๆในนี้เพราะว่าลืมเอาหมวกกันน็อกมาโอ้เตรียมมาทุกอย่างลืมหมวกกันน็อกนะครับลืมเลยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างในว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวเราทดลองขับขี่กันในนี้ดูถ้าเราจะสลับแบตเนี่ยหรือว่าจะเปิดแบตเนี่ยมันต้องไขน็อตนะไขน็อตจะมีตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยพวกน็อตพวกนี้หมดเลยแล้วก็ถอดฝานี่ออกมา คนที่จะถอดนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า swapper นะครับก็จะอยู่ตามจุดสถานีที่สลับแบตนะครับตรงนี้เราเราจะถอดเองไม่ได้นะมันจะไม่ได้แบบเปิดดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะ insert ให้แล้วกันตอนที่เขาไปสลับแบตแล้วเดี๋ยวดูหน้าตาแบตมันเป็นยังไงนะครับคือถ้าเป็นเซตที่ชาร์จได้มีที่ชาร์จให้รถก็จะเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนตรงนี้นะครับแล้วก็เสียบจุดชาร์จตรงนี้ชาร์จก็จะเป็นชาร์จเสียบปลั๊กบ้านธรรมดาโอเคสตาร์ทรถให้ดูหน่อยครับนี่แล้วก็เรียกสตาร์ทนะเข้าใจง่ายดีพอเปิดมาตึ๊บอ่าแบตตอนนี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
แปดสิบห้าจุดเจ็ด โวลต์นะครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะไม่ค่อยแม่นคนสายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเขาจะดูโวลต์เป็นหลักนะครับอย่างนี้ก็เป็นหน้าจอความเร็วปกตินะครับบอกความเร็วไว้ดูว่าแบตชุดนี้ขับได้กี่โลนะครับอันนี้ก็พวกเป็นน้ำมันเบรกน้ำมันเบรกสองข้างเลยก็คือหน้าหลัง
ก็จะมีเป็น off run
off run คืออะไรฮะ
เอาไว้ตัดการทำงานของมอเตอร์ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์ธรรมดาเลยครับ ก็จะมีแตร มีไฟเลี้ยว
ดังด้วย
อันนี้มีไฟสูงนะครับ แล้วก็อันนี้เขาใส่ไฟผ่าหมามาให้ด้วยครับ
อ๋อมีไฟฉุกเฉินด้วย
ใช่
แล้วก็เบรกก็เป็นดิสเบรกหน้าหลังเลย
ใช่ครับ
แล้วก็เป็น hub motor นะฮะอยู่ด้านหลังนะ เจ็ดพัน วัตต์นะท่านผู้ชมนะ เจ็ดพัน วัตต์ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ครับตามสเปค
เขาเซตไว้ที่ ร้อยยี่สิบ ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบสำหรับมอเตอร์ไซค์ผมว่ามันเร็วมากเลยนะหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเพราะว่าคันของผมเนี่ยผมขับหกสิบผมก็ว่ามันเร็วแล้วมอเตอร์ไซค์
เร็วมาก
<laughs> อ่านี่มีทะเบียนด้วยนะนี่ต่อผสมภาษีได้ปกติเลยนะครับก็วิ่งออกถนนใหญ่ได้ตรงนี้ก็คือเอาไว้กรณีที่แบบสัมภาระขนของอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ามางั้นเดี๋ยวเราไปลองขับกัน
ใช่
เท่าที่ลองนะครับ เทียบตัว performance เขาเนี่ยแรงบิดเขาเนี่ยกับน้ำหนักรถเนี่ยผมว่ารถเขาเบาแล้วก็มอด้วยมอเตอร์ เจ็ดพัน วัตต์เนี่ยโหมันแรงมากนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่คุ้นเนี่ยต้องระวังเลยในช่วงการขับขี่ตอนแรกนะครับ มันอาจจะมีการสะบัดได้ แล้วก็พอเริ่มบิดเนี่ยมันจะเหมือนจะมีอาการแหลกๆนิดนึงนะครับรอรอเรื่องของไฟไปจ่าย แล้วจะมีเสียงที่ตัวฮับมอเตอร์นิดนึง อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นปกตินะครับ ก็แรงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เบรกถือว่าดีเลยนะ เบรกเมื่อกี้ลองหน้าหลังเนี่ยดีเลยนะครับ ผมไปกดปุ่ม off run แล้วผมบิดเนี่ยไม่ไปนะครับเนี่ยคือการตัดการทำงานของมอเตอร์และเราบิดไม่ไปพอผมปลดกดปุ่มตัวนี้ออกนะครับเนี่ยมาแล้วเนี่ยบิดแล้วก็มาเลยนะ แต่พูดถึงก็ตอบสนองเร็วอยู่นะครับ แรงเลยทีเดียวนะ ถ้าซิ่งซิ่งหน่อยนี่ยกหน้าได้เลยนะ ผมว่านะน่าจะยกหน้าได้เลยโหสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมจะลองเอาคลิปของคุณทอมมี่นะครับในการที่ขับขี่จริงเนี่ยเอามาให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับก็เมื่อกี้ผมได้ลองแล้วนะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ก็แรงเร็วแรงแล้วก็ขนาดกระทัดรัดทีนี้ทีนี้มาถามคนที่ใช้งานทุกวันดีกว่าครับว่าใช้งานมาประมาณเดือนกว่าๆใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นยังไงบ้างชอบไม่ชอบอะไรตรงไหน
โดยรวมก็ชอบตรงที่เวลาขับแล้วมันค่อนข้างตามใจเราเลยครับ
อ่าบิดแล้วมาบิดแล้วมาอ่า
เวลาบิดมาเลยครับผมพอกลับไปขับรถน้ำมันนี่คือคนละเรื่องเลยครับข้อเสียอย่างหนึ่งของรุ่นนี้ก็คือช่วงล่างด้านหน้าครับกับ
อ๋อ
กับการ handling มันจะค่อนข้างสถานครับ
เออ เออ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 ครับครับ
ก็อยากถ้าถ้าเกิดETRANได้ยินก็อยากให้ปรับปรุงในรุ่นต่อๆไปก็ได้ครับแบบปรับปรุงเรื่องช่วงล่างด้านหน้าไปครับพอช่วงล่างด้านหลังก็ค่อนข้างโอเคแล้วครับ
อ่าครับ อ๋อ ข้างหลังโอเคแล้ว อันนี้มันจะเป็นแบบเป็นโครงเหล็ก
ใช่ครับ มันก็มันให้ตัวแล้วสถานเยอะมากครับ
มันก็จะสะท้าน อ๋ออ่าถามนิดนึงอย่างเราเช่าต่อวันเนี่ยมันมีสัญญาไหมครับว่าเท่าไหร่หรือว่าก็เปลี่ยนได้เลย
ก็จะมีสัญญาเช่ารถเราเราเช่าใช้รถคันนี้ทะเบียนนี้เลย เป็น contract สมมติอย่างของผมทำเป็นสัญญาร้อยแปดสิบวันไว้ครับ
อ่าครับ อ๋อขั้นต่ำเจ็ดวันแต่เราทำร้อยแปดสิบ
ใช่ ใช่
ราคาต่างกันไหมครับ
เขาก็จะคิดราคาเป็นรายวันนั่นแหละ ก็คือวันละร้อยเจ็ดสิบครับ
อ๋อเท่ากันถ้าร้อยแปดสิบจะได้เพิ่มอีกเจ็ดวันฟรี
แล้วแต่เราจะ ใช่ มันเป็นโปรโมชั่นในช่วงนั้นเลย
เป็นเทคโนโลยีที่คนไทยพัฒนาขึ้นมาเอง ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณทอมมี่มากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะเอาหมวกกันน็อกมาแล้วขอมาลองขับดูใหม่นะ <laughs> ได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ